สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องพ้องไปนะครับ ที่เคารพรักนะครับ อ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเก่าเนาะ อ่าบ่มีอะไรครับมื้อนี้ เอาเป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับ วัตถุดิบก็ คือเห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับ มีพระเอกเขานี่ครับ มีหน่อไม้ส้มมีหน่อไม้ดองนี่ครับ นะครับ แล้วก็ มีไก่นะครับ แล้วก็มีมีเลือดนะครับ มื้อนี้เขาจะมาแกง อ่าแกงกะทิ แกงกะทิหน่อไม้ดองครับมื้อนี้ หรือว่าบ้านเราเอิ้นแบบบ้านๆกับหน่อไม้ส้มนะครับเนาะ นะครับ แกงใส่กะทิมื้อนี้ เอาเป็นแบบ ไทยๆแหน่จักหน่อยนะครับ คือบ่แกงลาวแต่ว่า อ่าใส่กะทินะครับ นะ บ่เว้าหลายใหญ่ครับ มาลุยเลยครับขั้นตอนต่อไปเนาะ นะครับ อ่าน้ำมันเล็กน้อยครับ นี่ น้ำมันร้อนๆแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเลยครับ นะครับผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ อ่าตามด้วยเนื้อไก่ครับบัดนี้พริกแกงเอาหอมเลย ผัดครับผัด ผัดเนื้อไก่กับพริกแกงมันเข้ากันครับ อ่ะผัด ไก่เนื้อไก่กับพริกแกงเข้ากันครับ อ่าเติมน้ำน้อยครับ อ่าเติมน้ำจากน้ำเพราะว่าให้กระทะมันบ่แห้งนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวให้ที่ให้ ไก่มันสุกก่อนนะครับเอามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ อ่าครับไปนี่ อ่าไก่เขาเริ่มสุกแล้วครับ ตามด้วยกะทิครับบัดนี้ ตามด้วยกะทิครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ตามด้วยกะทิสดครับ เดี๋ยว รอหม้อเดือดครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลย นะครับหม้อเดือดแล้วบัดนี้ นะครับหลังจากที่เราใส่กะทิไปนะครับมาปรุงรสกันครับ น้ำปลาครับ อ่าน้ำตาลปี๊บครับ อ่าหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่มาครับผมใส่ประมาณนี้ครับสองช้อนโต๊ะ ตามด้วย ผงพิเศษครับ ชูรสครับ อ่าปรุงรสได้ที่แล้วนะครับเนาะ น้ำไม้สมลงเลยครับบาดนี้น้ำไม้ดองเขา อ่ะน้ำไม้ดองลงครับ นี่เห็นไหมครับโอ้ งามงามงาม เดี๋ยวรอน้ำไม้สุกครับ นะครับหม้อเขาเดือดเลย นี่ครับน้ำไม้เขาเริ่มสุกแล้วนะครับเนาะ ใส่เลือดลงไปครับผมใส่เลือด น้ำนะครับ ตามด้วยพริกแดงซอยครับ เล่นสีจังไว้ที่สีสันจังไว้ครับเล่นสี ตามด้วยโหระพาครับสุดท้ายปิดท้ายครับ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีกครับ หอมๆครับใบมะกรูดฉีกหอมๆ นี่เอาแบบบ้านๆเลยครับ ใบมะกรูดฉีกไปเลย คนเรียบร้อยครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ ปิดแก๊ส นี่ แพนกล้องกันบ้าง ครับนี่เสร็จแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่น้องเฮานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับ